ล้อเลื่อนนะคะมาขวางเอาไว้หล่อนค่ะขับรถชนเลยค่ะคุณน้องค่ะ
อ่า บุคคลแบบนี้อันตรายนะ
โอ้
วิปริตทางความคิดหรือว่าสมองส่วนไหนหรือเปล่า
แล้ว แล้วคือเขาบอกว่านะคะคืออันนี้นักข่าวมาจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ
Post Today นะคะ
อันนี้โพสต์อยู่ใน Post Today ออนไลน์
เขาบอกว่านางสาวเบื้องต้นนางสาวชิดนกเป็นผู้พิพากษาของศาลแห่งหนึ่งตายแล้วคุณน้อง
ค่ะ ผู้พิพากษา
และทำพฤติกรรมต่ำ
จะไปพิพากษาใครได้คะเนี่ย
ต่ำเถื่อนถอยสถุนขนาดเนี้ย
ช่วยพิพากษาตัวเองก่อนเถอะ
เออ
นะ
คือแบบ
ตายร้ายกาจ
คุณน้องขาถ้าเราถึงเราจะไม่ชอบใครเนี่ยสมมุติเราไปเจออภิสิทธิ์พี่ไม่ชอบพี่ก็
ค่ะ อืม ไม่ได้จะเดินไปตบหน้าเขานะ
เออ
คงไม่ทำแบบนั้นนะหรือจะขับรถไปชนเขาหรือบ้าหรือเปล่าฮะ
เราก็ไม่ทำ เออ เออคือเราถึงเราไม่ชอบแต่เราก็ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีเกียรติยศหน้าตาของเราใช่ไหมครับคุณน้องขา
อ่า ถูก คือเรามีเกียรติของความเป็นคนความเป็นมนุษย์เราเลือกจะแสดงออกได้คุณพี่
ใช่ เออ เราไม่ใช่พวกที่นิยมพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณน้องขา
ชอบความรุนแรง
ที่จะได้แบบอะไรคะนางฮาร่าค่ะคุณน้องขาที่ไปล่าเก้าอี้ประธานรัฐสภา
เป็นหญิงแกร่งนะ
เอ
น่าจะให้ไปอยู่ภาคใต้นะคงช่วยได้เยอะ
อ เออและเล่นคนหนึ่งคุณน้องจำได้ไหมคะที่จับชีพจรน่ะ
ใครคะ อ๋อมามาตรวจดูว่าหายใจอยู่หรือเปล่า
โอ้โหคุณน้องขาจับชีพจรอย่างนี้นะคะวิ่งวิ่งเข้าไปอย่างนี้และอีกคนนึงค่ะคือเจ้าหน้าที่คุณจะโกรธใครก็โกรธไปใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่รัฐสภาเขาเป็นข้าราชการไม่รู้อีนงอีเนด้วยเอาแคว้มเอาแฟ้มเนี่ยนะคะไปเคลี้ยงใส่เจ้าหน้าที่เขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มีอย่างนี้เลยค่ะ อืม ค่ะ คุณน้องเห็นรูปนึกว่าใบกงเต็ก
อ่ะสรุปแล้วอ่ะพูดเรื่องนอกเรื่องไปนานแล้วกลับมากลับมา
กลับมากลับมาดรเสรีของเรานักวิชาการมาโพสต์ Facebook เลยบอกว่าเนี่ยยืนยันจุดยืนชัดเจนไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้
เธอไม่ชอบก็เรื่องหล่อนสิยะนางนางเสรีคุณป้าค่ะคุณป้าไม่ชอบคุณป้าก็ต้องเหมือนกับที่เราไม่ชอบ
ประชาธิปัตย์
เออก็เราก็ไม่ชอบอ่ะแต่
เราไม่ชอบบุคคลบางบุคคลเราก็ไม่ชอบ
เออ
ก็เป็นสิทธิ์ของเรา
ใช่
อ่า
ก็คุณป้าจะไม่ชอบแต่คุณป้าก็ต้องยอมต้องคุณป้าต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าคุณป้าเป็นคนส่วนน้อยของประเทศค่ะ
อะไรคะ เป็นคนส่วนกระจิตริดนะตอนนี้เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
เออ น่ะ คุณน้องขาก็ดูอีม็อบของมันสิคะ
ทำไมคะ
มีเห็น
เมื่อวานที่เราพูดกันใช่ไหม
เมื่อวานเนี่ยคุณน้อง
ว่าสักแปดสิบคนไหมหรือว่าหกสิบคนไหมหรือยังไง
คุณน้องเห็นไหมล่ะ
กระหล่อมกระแหลมรองแรงมากคุณบ้านคุณน้องเรียก
คือคือที่คือคุณที่คุณพี่เห็นเนี่ยนะคะมีไม่ถึงสิบคน
ค่ะ และเป็นสุภาพสตรีด้วยคุณพี่ค่ะไปยืนจะปีนข้ามตำรวจไปแล้วดีนะนางใส่กางเกง
อ่ะ เออ อ่ะ
ถ้านางใส่กระโปรงนี่โอ้โหรับรองดัง
อ่ะคุณน้องขาพูดถึงคุณป้าเสรีต่อค่ะ
ค่ะ ก็มาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แล้วบอกนี่นะคะว่าใครไม่ชอบจุดยืนเหมือนเราก็ไม่ต้องเข้ามาอ่าน
อ้าว
ไม่สนใจ
อ่ะตัวเองจะวิจารณ์คนอื่นได้แต่คนอื่นจะวิจารณ์ตัวเอง
อ่า ถูก ไม่ได้ประมาณนั้น
เป็นบ้าหรือเปล่าคะ
แล้วบอกโจมตีเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
เรื่องอะไรคะ
บอกว่านายกปูเนี่ยไม่มีความสามารถในการใช้ภาษาไทย ใช้ภาษาไทยได้แบบว่าต่ำเตี้ยมาก
แล้วคุณ คุณน้องแล้วคือแล้วคำว่าต่ำเขาเขาใช้คำพูดอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณต่ำเตี้ยใช่มีคำนี้
แล้ว คุณน้องขาแล้วคำว่าตามหลักเพราะจะตามหลักไวยากรณ์เนี่ยนะคำว่าต่ำเตี้ยนี่มันมีใช้ถูกต้องไหมคะคุณพี่ว่าไม่ถูกนะ
ค่ะ คุณน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ถูกมันต้องไปใช้ในส่วนสูงไหมหรือแบบว่ากมลสันดานอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เออก็คือคุณน้องขาคือถ้าใช้ คุณคุณคุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาเนี่ยว่าใช้ภาษาไม่ถูกต้องเนี่ยคุณยังใช้ภาษาไม่ถูกต้องเลย
ค่ะ ค่ะ ถูกแล้วบอกว่านายกเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ
มีความสามารถยังไงคะ
ทำตัวแอ๊บแบ๊ว
แอ๊บแบ๊วยังไงคะ
เนี่ยคุณน้องคุณน้องเห็นเขาแอ๊บแบ๊วคุณน้องตกใจ
ฮะ
บอกว่านายกแอ๊บแบ๊ว
แอ๊บแบ๊วนี่ตัวเองเนี่ยด่าคนอื่นว่าไม่มีความสามารถทางด้านภาษาแต่ตัวแอ๊บแบ๊วนี่มันภาษาราชการหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน
เออแอ๊บแบ๊วไปว่าอะไรคะ
เป็นแบบพาดหัวเลยนะคะบอกว่านายกแอ๊บแบ๊ว
เออนี่คุณป้าขาน้องมะแดงก็ไม่อยากที่จะแบบแบบไปล่วงเกินละลาบละล้วงผู้ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่
คนเฒ่าคนชรานะอ่า
แบบคุณป้าหรอกนะคะเออแต่ว่าแอปคุณป้าจะไปด่าคนอื่นว่าคนอื่นเขาไม่เข้าใจภาษาไทยเนี่ยคุณป้าใช้ภาษาภาษาไทยรุ่นไหนเหรอคะคุณป้าเป็นศาสตราจารย์ทางด้านภาษาไทยเหรอคะ
ค่ะ เราใช้คำว่าแอ๊บแบ๊วคุณน้องยังไม่ใช้เลยคำว่าแอ๊บแบ๊วเนี่ย
เออคุณน้องคะรู้ไหมคะว่าคุณป้าเสรีเนี่ยเขาเขาเป็นนักอะไร
ทำไมคะ เขาบอกเป็นนักวิชาการนี่
นักการตลาด
เหรอคะ
อ่า
ตลาดอะไรคะปากเหรอ
เออปากเธอ ปากปากขอร้อนละไม่ว่าเกินผู้ใหญ่
ขอบคุณขอบคุณท่านด้วยนะคะ
เออคุณน้องขานักการตลาดเนี่ยเขาต้องมีหน้าที่อะไรครับคุณน้องตามความเข้าใจของคุณน้อง
อ๋อ นักการตลาดเราก็ต้องมีการดูดูดูเกี่ยวกับตลาดไหมกลไกของตลาด
อ่า
เพื่อที่จะเหมือนกับโปรโมทสินค้าอย่างนั้นเหรอ
อ่าคือเขาพยายามจะขายของอ่ะ
อ่าขายของต้องรู้จักวิเคราะห์การตลาดขายยังไงขายช่วงไหนคุยยังไง
อ่ะ อ่า อ่าจะขายกับใครจะคุยยังไงเออและไอ้พรรคที่คุณป้าเชียร์เนี่ยมันเคยชนะการเลือกตั้งไหมคะ
อ่า ค่ะ ไม่นะคะ
เออ
เอารถถังมาถึงชนะ
เออถึงได้เป็นรัฐบาลนี่เพราะฉะนั้นคุณป้าขาคุณป้าไปด่าคนอื่นว่าไม่มีความสามารถเนี่ย
ใช่ อ่า
คุณป้ายังเอาชนะเขาไม่ได้เลยแล้วคุณป้ามีคูวามสามารถตรงไหนคะคุณป้าเสรีขา
ถ ก นะ แล้วมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วนี่ด่าอดีตนายกทักษิณ
ว่าอะไรคะ
นี่ที่พวกเราเคารพรักบอกว่าเป็นนักโทษ
นักโทษตรงไหน
เป็นคนอยู่เบื้องหลังไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้เพราะชื่อว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลังแล้วเขาเป็นนักโทษ
คุณน้องขาเป็นนะ นักโทษตรงไหนคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
นักโทษก็ต้องอยู่ในเรือนจำสิคะ
นักโทษน่าจะใกล้ๆคุณอภิสิทธิ์มากกว่าไหมนักโทษใกล้ๆดูแบบว่าเห็นเขา
เออเออ เออ เห็นคือท่านนายท่านนายกทักษิณเนี่ยถ้าเป็นนักโทษก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วบอกว่านายกทักษิณเนี่ยเห็นว่าตัวเองมีเงินแล้วก็คิดว่าเงินอ่ะจะจะจ้างผีมาโม่แป้งได้อ่ะดูพูด
จ้างใครคะ
จ้างผีมาโม่แป้งใช้คำนี้
คุณน้องขาคุณน้องเชียร์นายกทักษิณทักษิณนายกทักษิณจ่ายเงินจ่ายจ่ายเงินเดือนคุณน้อง
คุณน้องรักด้วยใจไม่เคยได้อะไรเลย
เออ อ่านี่คือคุณน้องก็ทำงานทำงานจากบริษัท พี แอนด์ พี Channel
อ่าบอกหน้ายังไม่เคยเจอท่านเลยต้องบอกตรงๆไม่เคยพบเห็นตัวเป็นๆของท่าน
อ๋ออ๋อไม่เคยคิดเราก็ คุณคือนอกจากไม่มีความคิดแล้วยังไม่มีความสามารถเพราะคุณป้าเนี่ยมาคุยยกหางตัวเองว่าเป็นนักการตลาด
อ่าเป็นนักวิชาการใช้คำว่านักวิชาการนะในข่าววันนี้ อ่า <laughs> อึ้ง
คือ
กลับมาค่ะคุณพี่
คือคุณป้าขาคุณป้ายังขายของอ่ะคุณป้ายังไม่ยังไม่สามารถ
ถามจริงๆเขาทำอะไรเหรอ
อะไรนะ
เขาทำอะไรหรือทำไมเขาถึงไปออกสื่อออกอะไรอย่างนี้บ่อยๆ
คือเขาเป็นนักการตลาดอะค่ะคุณน้องค่ะคือเขามีหน้าที่จะโปรโมทสินค้าของเขาใช่ไหมคะคุณน้องแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะค้นหาจุดเด่นของสินค้าของเขาเนี่ย
อ๋อ ก็เลยได้จะออกมาแบบว่าตีท้องร้องปลาโวยโวยโวยอย่างเดียว
มาด่าชาวบ้านเช้า เออมาด่าชาวบ้านเขาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยลืมว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยเลวเผื่อจะหันกลับไปซื้อบ้าง
อ๋อ อ๋อ ให้คนลืมอดีตอันเลวร้ายของสินค้าตัวเอ
เออ
ง แล้วเอาอะไรมากบเกลื่อนล่ะคำพูดเหรอคำพูดก็ไม่สร้างสรรค์นะคุณพี่
แล้วก็คือคุณป้าเชียร์พรรคประชาธิปัตย์มาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ชนะการเลือกตั้งอ่ะ
พูดถึง พูดถึงการออกมาแสดงจุดยืนครั้งนี้นะคะมีข้อหนึ่งมันมีสิบข้อนะยกมาแต่มีข้อหนึ่งบอกว่าขอไม่วิจารณ์พรรคฝ่ายค้านเพราะเห็นว่าเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วที่จะหยิบการกระทำต่างๆที่ผ่านมามาโจมตีไม่เหมาะสม
อ่า
อืมแล้วเห็นว่า <laughs> ตายแล้วเนาะงงแล้วเห็นว่าฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรในการมาทำลายประเทศหรือว่าในการเสนอนโยบาย
ตายคุณน้องขานี่คุณป้าโง่ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณป้า
ใช่ค่ะแล้วที่ไอ้ที่คัดค้านทุกโครงการเนี่ยอะไรคะ
คุณป้า ไอโครงการเห็นไหมคะไอเรื่องจำนำข้าวเนี่ยค่ะเรื่องจำนำข้าวนี่ไม่ได้สร้างความเสียหายกับประเทศหรอคะ
อ่า ใช่ค่ะแล้วที่คุณคนค้นคนน่ะนะโดนฟ้องไปเห็นไหมคะบริษัทกี่บริษัททั้งข้าวเบญจรงค์ทั้งบริษัทผลิตข้าวอ่าตาชาติ
อ๋อ อ๋อ อ่าข้าวข้าวข้าวตา ข้าวตาฉัดลงสีต่างๆแล้วก็มีของไอสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์คือนางมาริกาบุญมีตระกูลเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาฟ้อง ทำไมคะ
ก็ไปแชร์คือตอนนั้นคือไปเกาะกระแสของคุณสุทธิพงษ์ใช่ไหมคะ
ไปแชร์ยังไงคะ ไปซะทั่วเลยนะคุณมาริกาเนี่ยบอกว่าห้าโฟร์ซีซั่นให้รอดก่อน
เออ เออคือพอคุณพิธิพงศ์ออกมาโพสต์ออกมาปุ๊บแล้วเธอก็ไปเกาะกระแสคนดังว่าขนาดพิธีกรรายการคนค้นคนเนี่ยยังพูดเลยแล้วก็เอาคำพูดของคุณสุดอะไรนะสุด
ค่ะ เธอเป็นตุ๊กแก อ๋อ คุณสุทธิพงษ์อะไรสักอย่างนี่แหละ
สุทธิพงษ์เออนี่แหละนะคะไปโพสต์ต่อใน เฟซบุ๊ก ของเธอนี่
ทำไมหรอคุณสุทธิพงษ์เป็นใครเหรอขนาดคุณสุทธิพงษ์มาพูดแล้วไงคุณสุทธิพงษ์เป็นคนธรรมดานะ
เออ คือขนาดว่าคือไม่ไม่ใช่คนคนนะไม่ใช่คือคือเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนใหญ่เป็นเจ้าของรายการซึ่งโด่งดังแต่แต่
แต่ ไม่มีวิจารณญาณในการตัดสินใจ
คุณน้องเชื่อคุณน้องเชื่อไหมคะว่าเขาแค่แชร์เฉย
หรือยังไง ไม่ไม่เชื่อหรอกค่ะ
ๆไม่เชื่อใช่ไหมคะ
เขาแชร์อะไรคะแชร์ถึงขนาดที่ว่ามีการออกมาระบุชื่อบริษัทเหรอคะ
เออแล้วก็บอกว่าขึ้นต้นบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนี่เขาเรียกว่าแชร์นะ
ไม่แชร์ค่ะ
คือถ้าแชร์ก็แค่กดแชร์เฉยๆเอ
มันเป็นแสดงความคิดเห็นของเราแชร์ไปแต่อันนี้แบบผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกันไว้ก่อนเลย
อ นี่คือเขียนเอง อันนี้คือเขียนเองเลยใช่ไหมถ้าแชร์ก็คือแค่มาเปิดมาเปิดเจอปุ๊บกดปุ่มแชร์
อ่า ใช่
แต่ว่าตอนนี้ตัวเองพิมพ์เอง
ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับข้อความนี้แค่อยากจะบอกว่าอะไรประมาณนี้
เออก็นี่คือเป็นความคิดของตัวเองไม่ได้แชร์คนอื่นเขาไม่ได้โง่นะคะเสร็จอ่ะเรามาพูดถึงคุณป้าต่อ
อืม ใช่ค่ะ อืมคุณป้าก็ออกมาพูดด้วยนะคะโดยบอกว่าพรรคนี้เนี่ยรัฐบาลเนี้ยเป็นรัฐบาลที่ชอบสร้างวาทกรรมโกหกประชาชน
วาทกรรมอะไร โกหกตรงไหนคะ
ใช้คำนี้คุณน้องคิดถึงคำว่าวาทกรรม
เออ
ภาพอภิสิทธิ์แวบเข้ามาเลย
แวบเดียวโอ้แวบเลยเหรอคะคุณนะ
แวบเข้ามาแบบว่าคุณน้องอ่านปุ๊บโอ้มันปรื๊ดเข้ามาในสมองส่วนหน้าของคุณน้อง
คุณน้องขาคุณป้าเสรีขารัฐบาลนี้โกหกประชาชนเรื่องอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันคุณป้าคิดอะไรอยู่ตอนเขียน
โครงโครงการรถคันแรกทำไหม
อ่า ก็ทำจริง
อ่ะโครงการจำนำข้าวทำไหม
ทำสำเร็จด้วย
สามร้อยบาททำไหม
อันนี้สำเร็จยิ่งกว่า
หมื่นห้าทำไหม
หมื่นห้าก็ทำ ค่าของชีพขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
เออแล้วมันก็คือบางส่วนที่ยังทำไม่ได้เพราะมันติดปัญหาก็อย่างเช่นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยเพราะว่าไอ้กทมเนี่ยพอเขาผลักดันโครงการนี้มาไอ้กทมเนี่ยไปเซ็นสัญญาล่วงหน้าสามสิบปีกับ
อ๋อ ถูก อืม
บี ที เอส ปั๊บเลย
ไอคนเซ็นจะอยู่ทันใช้ไหมเนี่ย
เออคือมันก็โครงการบางโครงการเราก็เข้าใจว่าบางทีเนี่ยมันก็มีปัญหาและอุปสรรค
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลา
ไม่ใช่มันทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เนรมิตเสกได้นะคะ
ถูก คือทุกอย่างพอมีปัญหาก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆก้าวกันไปนะแต่ถ้าโครงการมันวางรากฐานมาดีเนี่ยแล้วไม่มีไอ้พวกมาเตะตัดขานะคุณพี่
เออ เออ เออ
มันก็มีปัญหาแบบนี้หรอกนะ
เออคุณน้องขาแล้วพอพูดถึงเรื่องเตะตัดขาเนี่ยคุณน้องขาวันนี้คุณน้องกินข้าวแล้วตายหรือยังคะ
ทำไมคะ คุณน้องไม่ตายคุณน้องกินข้าวทุกวันเลย
เออแล้วมันบอกว่าจะตายไปในห้านาทีเนี่ย
คุณน้องไม่เคยกินหญ้า ทำไมคะ
คุณมันบอกว่าสุทธิพงษ์เนี่ยมันบอกว่าจะกินข้าวตาฉันแล้วจะตายภายในห้านาที
แล้วคุณสุทธิพงศ์กินอะไรอ่ะ
ก็กินข้าวตาคุณธรรมไงคะ คือคุณน้องขาคือแพ็คหนึ่งเนี่ยสามร้อยกว่าบาทค่ะ
คะ จริงเหรอคะ
คือเป็นดูดูสุญญากาศมาเนี่ยนะคะแพ็คหนึ่งเนี่ยสามร้อยกว่า
อ๋อ สามร้อยกว่าบาท
แล้วกินข้าวเป็นยาค่ะคุณ
ทำไมคะกินข้าวเป็นยาคือยังไงคะ
เขาบอกว่าข้าวเขาเนี่ยเป็นยา
รักษาโรคอย่างนั้นเหรอ
น้องเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
คือข้าวที่มันไม่ได้สีมันก็แค่มีวิตามินบีมากขึ้น